ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกหมากคันชักนะคะ ลูกหมากคันชัก ISUZU ISUZU D-Max นะคะ ปีศูนย์ อ่า ศูนย์สามถึงศูนย์หกนะคะ สอง อ่า สองศูนย์ศูนย์สามนะคะ สองศูนย์ศูนย์หกนะคะ จะมีสองข้างนะคะ ISUZU D-Max ตัวนี้นะคะ เปิดกล่องดูแล้ว ตัวนี้จะเป็น ตองห้าแท้นะคะ ตองห้าญี่ปุ่นนะคะ ก็จะคู่หนึ่งนะคะ เราจะขายเป็นคู่นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นเกลียวในนะคะ เกลียวจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวดูน็อตลูกหมากกันก่อน น็อตลูกหมากจะสิบสี่มิลนะคะ ส่วนเกลียว แต่ก็ชัวร์ๆอยู่แล้วนะ วัดเอา สิบสองมิลค่ะ